แล้วสำหรับการจัดอันดับของเราในวันนี้ก็ใช้หลักการคำนวณง่ายๆเลยนะ คือใครบรรทุกอากาศยานได้มากที่สุดก็ชนะไปซึ่งใน EP นี้จะเอามาครบทุกประเทศเลยนะครับผมที่มีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยทำเรือบรรทุกเครื่องบินไปแต่จู่ๆก็ขาดเรือบรรทุกเครื่องบินของอิตาลีไปซะงั้นคราวนี้มาแก้มือ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้มากันครบอย่างแน่นอนและเพื่อให้ทุกคนได้เห็นทุกลำที่มีอยู่จะทำแยกไว้ 2 EP เลย ซึ่งบนโลกนี้เรามีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อยู่ทั้งหมด 13 ชั้นเรือนะ ชั้นไหนจะทรงอานุภาพมากที่สุดจุอากาศยานได้เหนือกว่าเพื่อนๆ วันนี้ไปพบกันเลยกับ 13 เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี 2023 อันดับที่ 13 Principe d'Asturias หรือที่บ้านเรารู้จักกันดีในชื่อเรือหลวงจักรีนฤเบศรสามารถบรรทุกอากาศยานได้สูงสุด 14 ลำ และเรือบรรทุกจักรีนฤเบศรก็ยังคงเป็นเรือบรรทุกอากาศยานที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกแม้จะผ่านเวลามาเนิ่นนานกว่า 25 ปี ประเทศต่างๆ ต่างผลิตเรือบรรทุกอากาศยานออกมาอย่างมากมายกับระวางขับน้ำอยู่ที่ 11,500 ตัน โดยมันเข้ามายนโฉมให้หน่วยกองทัพบ้านเราเห็นหน้าเห็นตาครั้งแรกตั้งแต่ยุค 90 วันที่มันเข้ามาประจำการหลังจากที่เราไปสั่งต่อขึ้นจากประเทศสเปนในวงเงินสะเทือนทั้งวงการในเวลานั้นกว่า 7,100 ล้านบาท และเป็นตัวเลขที่เราคุ้นหูกันตลอดดาดฟ้าเรือมีความยาว 175 เมตร มันสามารถลงจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางได้สูงสุด 4 ลำ และภายในห้องใต้ท้องเรือก็ยังเก็บอากาศยานได้สูงสุดอีก 10 ลำ บนเรือมีขนาดใหญ่พอพร้อมที่จะรองรับทหารและลูกเรือได้สูงสุด 700 คน ซึ่งตัวเรือทำความเร็วได้สูงสุด 27 นอตหรือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะครับผมบนเรือมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้อย่างมิทราจำนวน 3 ระบบโดย 1 ระบบนั้นเนี่ยจะมีขีปนาวุธมาให้ถึง 6 ลูกเลยนะ รวมกันแล้วก็มากกว่า 18 ลูกในการต่อสู้กับศัตรูแต่ละครั้ง ซึ่งปัจจุบันมันสามารถบรรทุกได้เพียงแค่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้น เห็นหลักๆที่ใช้งานกันอยู่ก็จะเป็น Seahawk AS60 ในงานอเนกประสงค์ที่ใช้ในงานด้านการตรวจตาธรรมดาหรือการเปลี่ยนโหมดไปยิงตอร์ปิโดไล่ล่าเรือดำน้ำก็ทำได้ บนเรือมีลิฟต์2ตัวที่แต่ละตัวสามารถยกของหนักได้สูงสุด 20 ตัน แสดงว่าเครื่องบินรบที่จะนำมาประจำการบนจักรีนฤเบศรก็ค่อนข้างจะมีความจำกัดจำเขียพอสมควรเลยนะ ซึ่งทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนจอดอยู่ที่จุดจอดท่าเทียบเรือฐานทัพเรือไทยสัตหีบ และเปิดให้คนสัญชาติไทยแบบเราได้เข้าชมฟรีได้ทุกวัน มีภารกิจถึงจะออกปฏิบัติการในท้องทะเลได้1ครั้งนะครับผม ส่วนมากจะเน้นจอดนะลำนี้เนี่ย
I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
อันดับที่ 12 Canberra บรรทุกอากาศยานได้สูงสุด 18 ลำ และต้องบอกเลยว่ามีหลายลำมากที่บรรทุกได้ขนาดเท่าเดียวกันนี้ ค่ามาตรฐานเดียวกันเลยนะครับผม แม้นี่จะเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็ตามของตัวเลขการบรรทุกจากเรือของประเทศออสเตรเลีย เป็นเรือใหม่ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นตามแบบเรือจากประเทศสเปนอย่างชั้นฮวนคาร์ลอสที่ 1 มันมีระวังขับน้ำใหญ่มากๆถึงกว่า 30,300 ตัน ความยาวของดาดฟ้าเรืออยู่ที่ 230 เมตร ซึ่งมันมีที่จอดเพียงพอสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางๆได้ 6 จุดจอด หรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดยักษ์อย่างซีนุกก็ลงจอดได้พร้อมกันมากถึง 4 จุดจอด โดยบนเรือก็มีทั้งเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ NS-90 และเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำซีฮอครุ่นโรมิโอที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาประจำการบนเรือ และภายในใต้ท้องเรือก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากพอ สามารถเก็บเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ๆได้สูงสุด 10 ลำ กับพื้นที่ว่าง 10,700 ตารางฟุต พร้อมกันนั้นบนเรือยังสามารถรองรับลูกเรือและเหล่าบรรดาทหารได้มากถึงกว่า 1,600 นายสำหรับการบรรทุกแบบจัดเต็ม ส่วนระบบป้องกันภัยของตัวเรือก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมลำนี้เนี่ยมีเพียงแค่ปืนกลรบขนาดเล็กๆที่ควบคุมการยิงได้จากระยะไกล จากค่ายของอิสราเอลชื่อว่าไต้ฝุ่นเท่านั้น ตัวนี้แปลกผมไม่ค่อยเคยเห็นนะที่นำมาใช้กับบนเรือรบ แต่ดูจากรายชื่อการใช้งานเนี่ยถูกส่งออกไปขายให้มากกว่า 10 ประเทศเหมือนกัน และหนึ่งในนั้นลูกค้าหลักก็คือออสเตรเลียนี่แหละนะ มีใช้งานกับเรือรบเกือบทุกลำเลย ของกองทัพเรือทั้งเรือลาดตระเวนหรือเรือรบที่จับคู่กับระบบเรดาร์และอำนวยการรบทั้งหมดใช้เทคโนโลยีของประเทศสวีเดน
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get
อันดับที่ 11 แอตแลนติโก สามารถลงจอดอากาศยานได้สูงสุด 18 ลำเหมือนกัน ลำนี้ขอเป็นชื่อเรือตรงๆเลยละกันนะ จากกองทัพเรือบราซิล เพราะมันเป็นเรือมือสองที่ซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งจากประเทศอังกฤษเลยอยากให้ได้รู้จักเรือแบบตรงๆตัวไปเลย เฉพาะของประเทศบราซิลเท่านั้น ซึ่งบราซิลซื้อมันเข้ามาประจำการในปี 2017 ในวงเงินกว่า 12,300 ล้านบาทไทย ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะกับขนาดตัวเรือขนาดนี้ และยังได้เทคโนโลยีการตรวจจับระบบเรดาร์จำนวนมากเป็นเทคโนโลยีของประเทศอังกฤษอีกด้วย เป็นเรดาร์แบบ3มิติหรือเรดาร์ตรวจการระยะไกล มันเข้ามาทดแทนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเซาเปาโลสุดโด่งดังที่ถูกปลดประจำการไป ปัจจุบันแน่นอนถูกแทนที่ทันทีเป็นเรือธงของกองทัพเรือบราซิล กับขนาดตัวเรือ 23,700 ตัน บนเรือสามารถรองรับกำลังพลได้สูงสุด 1,100 คนตลอดลำเรือ มีความยาวถึง 230 เมตร บนเรือมีการผลัดเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาประจำการอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น EC-725 คาราคัส เฮลิคอปเตอร์ยูนิตี้ ติดอาวุธก็ดีเลยนะลำนี้ศักยภาพสูงเหมือนกัน เฮลิคอปเตอร์ Seahawk S70B EQR ตัวนี้ขนส่งทั่วไป เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กๆ ส่วนในเรื่องของอาวุธป้องกันเรือก็ให้มันน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับผม คือมีการติดตั้งมาเพียงแค่ปืนกลรบ AI MSI ปืนเก่าเก็บจากค่ายของอังกฤษเท่านั้นเอง อันดับที่ 10 ตุกโด รองรับอากาศยานได้สูงสุด 18 ลำ เช่นกันของกองทัพเรือเกาหลีใต้ และรูปทรงเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอะไรอย่างนั้นเลยนะ รูปทรงการออกแบบเหมือนเรือยุคใหม่มากๆ แต่ก็ตามสไตล์เทคโนโลยีสมัยนี้คือต้องการเทคโนโลยีพรางตัวรูปแบบเรือ เลยมีหน้าตาเป็นเหลี่ยมลดมุมแบบนี้ โดยมันมีระวางขับน้ำสูงถึง 19,500 ตัน มีความยาวตลอดลำเรืออยู่ที่ 199 เมตร ตัวเลขสวยมากๆ ซึ่งเรือมีเพียงแค่การรองรับของเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Huey Black Hawk Super Lynx เป็นเฮลิคอปเตอร์ในหน้าที่ขนส่ง เกาหลีใต้ไม่ได้มีการระบุเฮลิคอปเตอร์รุ่นไหนบ้าง ที่มีการติดอาวุธและประจำการอยู่บนเรือณเวลานี้ กับจุดจอดบนดาดฟ้าเรือ 5 จุดจอด และภายใต้ท้องเรืออีก 10 จุดจอด โดยมันสามารถรองรับเหล่าทหารและลูกเรือได้รวมกันสูงสุด 1,000 ชีวิต เรือมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการป้องกันเรือ แม้จะไม่มีขีปนาวุธศักยภาพสูงเข้ามาให้แต่ก็มีระบบป้องกันภัยระยะประชิดอย่าง R1M116 Rolling Airframe เป็นอาวุธหลักในการป้องกันภัยและเสริมความร้ายกาจมาด้วย Goalkeeper ของทางฝรั่งเศสเขาทำงานคู่กับระบบเรดาร์ของทางฝั่งฝรั่งเศสและอิสราเอล ปัจจุบันมันถูกสร้างขึ้นมาใช้งานอยู่จำนวน 2 ลำ โดยราคาที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี 2015 เกาหลีใต้ประกาศว่ามันตกอยู่ที่ราคาลำละ 9,700 ล้านบาทไทย แบบที่ไม่รวมเทคโนโลยีอะไรเลย มีแค่เรือแบบเปล่าๆนะครับ อันดับที่ 9 GiuseppeGaribaldi สามารถรองรับอากาศยานได้สูงสุด 18 ลำของกองทัพเรืออิตาลี ซึ่งปัจจุบันนี้อากาศยานที่ใช้งานได้ก็มีเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นนะ ที่มีหน้าที่ในการค้นหากู้ภัย ลาดตระเวนและต่อต้านเรือดำน้ำเหมือนกองทัพเรือทั่วๆไปเลย อย่างเช่นออกาตาเวสแลนด์ AW101 ของสหภาพยุโรปเขา โดยตัวเรือมีความยาว 174 เมตร สั้นกว่าเรือจักรีนฤเบศรบ้านเราเพียงแค่เมตรเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังสามารถบรรทุกอากาศยานได้เยอะกว่าเราอยู่ดีนะครับผม เพราะขนาดตัวเรือของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึงกว่า 14,200 ตัน บรรทุกได้เยอะกว่าหลายลำด้วย บนดาดฟ้าเรือออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้เป็นแบบลานสกีมีความโค้ง 6.5 องศา มาในความสามารถรองรับบุคลากรบนเรือได้มากถึง 830 คน อันตัวเรือทำความเร็วได้สูงสุด 30 นอตหรือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเรือให้อาวุธมาอย่างครบครันว่าจะเป็นท่อยิงตอร์ปิโด 3 จุดรอบตัวเรือเลยนะลำนี้เนี่ย เครื่องยิงขีปนาวุธแอสพายตัวนี้เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับผม และปิดท้ายด้วยปืนในออโตเมลาล่าปืนใหญ่คู่ อาวุธถือว่าโอเคเลย จับคู่กับเทคโนโลยีการตรวจจับของระบบเรดาร์ทั้งหมดเป็นของอิตาลีดั้งเดิมอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมาก และตัวเรือก็ถือว่าใกล้จะปลดเกษียณเต็มทีแล้วนะ เพราะมันมีความเก่าแก่ถูกนำเข้ามาประจำการตั้งแต่ปี 1985 นู่นกันเลยทีเดียว อายุอานาม 30 เกือบจะ 40 ปีอยู่แล้วเนาะ และอันดับที่ 8 ชั้นวอฟซึ่งมันสามารถบรรทุกอากาศยานได้สูงสุด 22 ลำเรือในชั้นนี้ของสหรัฐ ถือว่ามีขนาดใหญ่โคตรๆเลยนะ ถึง 41,200 ตันใหญ่กว่าเรือบรรทุกเครื่องบินบางลำเลยด้วยซ้ำ กับความยาวตลอดลำเรือ 253 เมตร ให้มันสามารถลงจอดเฮลิคอปเตอร์ลำขนาดกลางๆได้สูงสุด 9 จุดจอด ซึ่งหลักๆแล้วที่ประจำการอยู่แบบถาวรบนเรือเลยก็จะมีทั้ง F-35 Lightning รุ่น B นะ ขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ เป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 เฮลิคอปเตอร์ไวเปอร์สำหรับการโจมตีและสนับสนุนก้อนนะ เรือลำนี้เนี่ยใช้สำหรับการยกพลขึ้นบกด้วย Osprey Super Stallion สำหรับการขนส่งเฮลิคอปเตอร์ Utility Venom Sikorsky Seahawk สำหรับสงครามต่อต้านเรือดำน้ำอะไรต่างๆ ถือว่ามีเยอะมาก และแน่นอนในขณะนี้บนเรือยังสามารถรองรับทหารเหล่านาวิกโยธินได้มากถึงกว่า 1,900 ชีวิต ส่วนเรื่องของอาวุธก็ไม่ต้องพูดถึงไว้ใจได้เลยสำหรับเรือในชั้นนี้ สหรัฐมีการติดขีปนาวุธซีสเปโร่ที่ใช้สำหรับต่อสู้กับเรือรบเข้ามาให้ด้วย ขีปนาวุธป้องกันภัยระยะสั้น Rolling Airframe Phalanx ซึ่งอาวุธทั้งหมดนี้ขึ้นตรงต่อระบบเรดาร์จากค่ายของสหรัฐเอง ปัจจุบันมันยังคงมีการใช้งานอยู่มากถึง 7 ลำนะครับ เรือในชั้นนี้เนี่ย
Silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.